วันนี้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติวัดถ้ำผาแด่นนะครับ
ไผ่สวยไหม
สกายวอล์กวัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร เราขึ้นไปชมจุดสูงสุดของวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ชมวิว 360 องศา ด้านบนก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟไว้บริการด้วยนะครับ มีห้องน้ำเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาอีก
ธรรมชาติ
มันคือต้นไม้ วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครสกายวอล์กตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนยอดไม้นะครับ เดินไปซ้ายไปเดินตก ไปเดินไปซ้ายเดินตก วิวสวย อันนี้คือจุดสูงสุดของวัดถ้ำผาแด่นนะครับ เพื่อจะชมวิวอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำจุดชมวิว วัดถ้ำผาแด่นครับ พามาชมความงดงามของธรรมชาตินะครับ